I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมวันนี้เลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวคันกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม มาผมวันนี้ก็มาจัดกันในค่าย พี จี กันเหมือนเดิมผมเข้ามาอยู่ในเกม Gacha Fortune ครับผมเออหรือช้างพิคเนตกันนั่นเองเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยผมไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อ
Okay.
มาลุยกันดีกว่าวัยรุ่นครับผมมาวันนี้มีมาหนึ่งเคคุณผู้ชมลุย วันนี้ขอปั่นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟนะวันนี้เราไม่จัด feature ครับผมมาแล้วขออนุญาตเลือก bet แป๊บนึงคุณผู้ชม เราจะหวดกันละ วันนี้ขอไม่จัด feature ครับผมวันนี้อยากปั่นอะคิดคึกอะไรไม่รู้อยากปั่นคุณผู้ชมไปลองดู จะได้เป็นคลิปแบบที่ไม่ต้อง หวด feature อะไรจะได้แบบปั่นเอาอะเออถ้าเข้าก็เข้าไปถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมลุยเรามันนักสู้อยู่แล้วเออเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วเออเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรียบร้อยคุณผู้ชมมาดิครับมารอจังหวะแบบนี้แหละผมรอจังหวะแบบนี้แหละเอายังไงเอาเอาไหลเอาเรียบร้อยเฮ้ย อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม โคตรสุดครับผมโอ้โหช็อตนี้ผู้หญิง เรียบร้อย เฮ้ยผมไม่เคยผู้หญิงเข้าเลยเนี่ยแบบเนี้ย อะไรวะ โหเป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ปั่นข้างนอกแล้วเป็นแบบนี้โอ้โหผู้หญิงเข้าอย่างแจ๋ว หวานเจี๊ยบโอ้โหเอาไงอะเอาไงอะอยู่ทำไมอะเรียบร้อยครับผมมาเร็วไปเร็วเลยแบบนี้หนีให้ไวครับผมเออ หวานเจี๊ยบโอ้โหนอนหลับฝันดีครับผมหวานเจี๊ยบเรียบร้อยคุณผู้ชมไปดีกว่าผมไม่อยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เลยครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ผมเออสุดปะล่ะหวานเจี๊ยบอ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่แล้วคุณผู้ชมในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ